จัดหนักจัดเต็มตัวนี้นะครับกำลังขับ 10 วัตต์นะครับ High Power 2 ด้านนะครับ ดอกข้างละ 5 วัตต์ อยู่ด้านข้างครับลำโพงอยู่ด้านข้าง ด้านหน้านะครับ เป็นจอ LCD ครับ แสดงสถานะของนาฬิกา แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็โหมดที่เราเลือกอยู่นะครับเราสามารถปรับนาฬิกาปลุกได้ด้วยครับ ปุ่มนี้นะครับ ปรับนาฬิกาปลุก ปลุกได้ 2 ระดับครับ ครั้งที่ 1 ปลุกครั้งที่ 2 นะครับ เราสามารถตั้งได้เลยนะครับ ครั้งแรกไม่ตื่น ครั้งที่ 2 ตั้งได้อีกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ โหมด จะดูโหมดต่อไปเป็นโหมด
FM mode.
จะเน้นในเรื่องของกระเป๋า
FM
อือฮึ
กระเป๋าส่วนมากก็จะเป็นกระเป๋าสะพาย
อันคือโหมด FM ครับ ค่อนข้างชัดทีเดียว
กระเป๋าแบบง่ายๆสบายๆ
ต่อไปเป็นโหมดบลูทูธนะครับ
Bluetooth mode.
มันจะ
Pairing.
ขึ้นสถานะบลูทูธโหมดนะครับ ด้านบนไม่มีอะไรครับ
Pairing successful.
ก็เป็น panel ปรับเลื่อนเพลงนะครับ หยุดเพลงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปรับเวลานะครับ ตรงนี้จะเป็นปรับแสงของหน้าจอ LCD เราอยากได้แสงบางๆหน่อย หรือว่าปิดไปเลยนะครับ เราสามารถเลือกปรับได้จากตรงนี้ ด้านหลังครับ สามารถเสียบ USB ได้ครับ ต่อแฟลชไดรฟ์ได้ หรือว่าเสียบ SD card ได้ครับ ตรงนี้จะมีช่องเสียบ AUX นะครับ ต่อเข้ากับคอมหรือว่าทีวี เรามีสายแถมให้ครับ มีสายแถมให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องชาร์จครับผม เรามีสายแถมให้เหมือนกันครับ ตรงนี้เสียบกับรูชาร์จได้เลยนะครับ เสียบกับเต้าโทรศัพท์ได้ครับ แต่มาดูท่านบนนะครับ พิเศษของมันเราสามารถวางโทรศัพท์ได้ แบบนี้ไม่จำกัดรุ่นนะครับ เพราะว่าช่องวางของมันนะครับ เป็นช่องวางแบบ Infinity ครับ จะใส่จอ iPad แบบนี้ก็ได้ครับผม โห เด็ดจริงๆครับ ส่วนเรื่องเสียงไม่ต้องห่วงครับ เรามี 2 สีนะครับ สีดำแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีทองนะครับ สีทองก็สวยเหมือนกันนะครับ โอ้โห สุดจริงๆครับ สุดจริงๆ ตัวนี้นะครับ งานของ Wonder ไม่ต้องกลัวผิดหวังครับ ตัวนี้งานเขาดีอยู่แล้วนะครับ ผมแนะนำเลยครับ เสียงเขาแน่นจริงๆครับ ไม่ผิดหวังครับ ถ้าเราฟังเพลงเสร็จนะครับ จะตั้งเป็นโหมด Standby นาฬิกาไว้นะครับ แค่กดปุ่มโหมดนะครับ กดบลูทูธออกครับ กดค้างไว้ แค่นี้นะครับ ก็จะเป็นโหมด Standby ครับ สามารถอยู่ได้เกือบเดือนนะครับ ตั้งโหมด Standby นาฬิกาแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะฟังนะครับ เราก็กดเหมือนเดิมครับ กดค้าง มันก็จะบลูทูธอัตโนมัติครับ เพราะเราเคยเชื่อมไว้ แล้วนะครับ
Bluetooth mode.
เราสามารถฟังต่อเนื่องนะครับ
Pairing.
ได้ถึง
Pairing successful.
4-5 ชั่วโมงนะครับ ถ้าฟังต่อเนื่องนะครับ แบตเตอรี่ 2,400 มิลลิแอมป์ครับ ใหญ่จริงๆครับ แบตเขาใหญ่มากครับตัวนี้นะครับ เขาถึงอยู่ได้นานนะครับ